ก็สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาอ่านนิยายเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้วต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่สนับสนุนช่องและติดตามรับชมจนมาถึงตอนนี้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ
จากคลิปที่แล้วจักรพรรดิลูเรล่าก็ได้พูดว่าเลิกอ้อมค้อมได้แล้วมาเป็นลูกน้องของเราซะถ้ายอมก็จะปล่อยเอาไว้ไม่ช่วงชิงอิสระทางความคิดมานั่นคือคำสั่งมาจากบนฟ้าสูงซึ่งเหล่าผู้ที่คลานอยู่บนพื้นดินมันเป็นประเภทที่โยกิเกลียดที่สุดแต่ไม่รู้ทำไมถึงรู้สึกว่าขัดขืนไม่ได้และโยกิก็คิดในใจว่า นี่คือชักนำความคิดหรือเปล่านะคล้ายกับครอบงำของมาริอาเบลเหมือนกันแต่ทรงพลังจนเทียบไม่ติดเลย เป็นพลังที่น่าหงุดหงิดแต่ด้วยความที่ยูกิมี ultimate skill ถ้าเป็นคำสั่งที่มาจาก skill ก็สามารถมองข้ามได้น่าจะเป็นอย่างนั้นแท้ๆและยูกิก็ยังรู้สึกอีกว่าไม่ใช่นี่ไม่ใช่พลังอ่อนหัดแบบนั้นทันทีที่ทรุดเข่าลงไปโดยไม่รู้ตัวยูกิก็ตระหนักได้พร้อมกับอาการชาวูบนั่นคือเสน่ห์ เป็นอำนาจของผู้ปกครองในอุดมคติที่ไม่ว่าใครก็ยอมติดตามโยกิก็ได้ขัดขืนสุดความสามารถและเขาก็ได้สะทกน้ำลายออกมาทุย โดนเข้าจนได้ไม่นึกเลยว่าจะเล่นงานกันด้วยท่าที่ขี้โกงแบบนี้ตั้งแต่แรก โยกิก็ได้ถ่มน้ำลายที่มีเลือดปนออกมานั่นคือสิ่งที่ตนถนัด จึงหัวเสียที่โดนนำไปก่อนแต่ว่ามันก็ถูกต้องแล้วเพราะว่าความรู้สึกโกรธนี่แหละที่เป็นตัวละลายการควบคุมของลูเรล่าโยกิก็ได้ผุดรอยยิ้มที่ถือดีและมองตอบลูเรล่า ทว่าลูเรล่ากลับมองโยกิด้วยสีหน้าที่ประหลาดใจ ในตอนนั้นโยกิก็พูดว่าเป็นอะไรไปแปลกใจที่พลังของตนเองใช้ไม่ได้ผลหรือไง พอโยกิถามมาเช่นนั้นลูเรล่าก็ตอบว่าเปล่า ลูเรล่าก็ได้หันกลับไปหาเวอร์กินเหมือนว่าทำตัวไม่ถูกทันใดนั้นเวลกินก็ได้หัวเราะเยาะคึกคัก ฟังตอบลูเรล่าที่กำลังสับสนว่า ไม่ได้นะลูเรล่าเด็กคนนั้นเจอจิตคุกคามของเจ้าเข้าไปก็เลยเข้าใจผิดว่าตนเองถูกโจมตีทางจิตใจนะสิต้องเข้าหาอย่างอ่อนโยนกว่านี้ไม่งั้นจะฟังซักก่อนได้มาเป็นลูกน้องนะ พอได้ยินเวลกินพูดเช่นนั้นลูเรล่าก็ตอบว่าไม่จริงนะแบบนี้ก็ไม่ได้เหรอ พอลูเรล่าถามกลับมาเวลกินก็ตอบว่า คนที่พูดคุยกับเจ้าได้อย่างเท่าเทียมกันน่ะมีน้อยอาจจะควบคุมพลังของตนเองยากหน่อยนะ ลูเรล่าก็ดูสับสนส่วนเวลกินก็ดูท่าทางจะสนุกและเมื่อยูกิได้ยินบทสนทนาของทั้งสองคนตัวเองก็สั่นด้วยความเจ็บใจ และเขาก็คิดในใจว่าอย่ามาล้อเล่นนะจะบอกว่าผมคนนี้ไม่ได้อยู่ในสายตาเลยหรือไง ถ้างั้นจะทำให้เลิกวางท่าเป็นต่อแบบนั้นเอง เมื่อกลับมาเยือกเย็นได้อีกครั้งโยกิก็ได้เอ่ยปากโยกิก็พูดว่าเอาสิจะยอมรับก็ได้พวกนายก็เป็นผู้ปกครองของโลกนี้จริงๆนั่นแหละแต่ว่านะมีพลังขนาดนั้นแล้วก็ยังปกครองโลกไม่ได้เนี่ยถ้าถามผมก็ถือว่าไร้ความสามารถมากเลยนะโยกิก็เปิดด้วยการท้าทายเหมือนทุกทีและคนที่มีปฏิกิริยาก็คือเวลกิน เวลกินก็ตอบว่าโอหังนี่ลูดาร่าข้าเถอะนะแค่เอาเจ้าหนูนี่มาเป็นพวกไม่ได้สร้างความแตกต่างระหว่างกำลังรบเวลาต่อสู้กับกีเท่าไหร่หรอกชวนให้หัวเสียเปล่าๆนะ ตรงข้ามกับเวอร์กินลูล่ากลับสงบนิ่งแล้วเขาก็พูดว่าอย่าพูดงั้นสิถึงจะเป็นคนที่ไม่ค่อยคู่ควรจะชวนสลับเธอแต่ถ้าเลี้ยงดีๆก็จะกลายมาเป็นหมาที่มีประโยชน์ก็ได้นะอีกอย่างการแสดงท่าทีขัดขืนแบบนั้นก็ชวนลื่นลมดีไม่ใช่หรือ แมวหัวดื้อมันก็น่ารักในแบบของมันนะเราถูกใจทีเดียว นั่นเป็นการหยามยูกิอย่างยิ่งยูกิก็ได้เคี้ยนเสียงขึ้นจมูกดังฮืออย่างนึกขันในเมื่อลูเรล่าซึ่งเป็นเป้าหมายยังคงนิ่งการท้าทายก็เปล่าประโยชน์ ถ้าอย่างนั้นก็ต้องลงมือจริงเท่านั้นในเมื่อมีเวลกินอยู่ด้วยจึงเสียเวลาไม่ได้จึงต้องโจมตีด้วยท่าที่ใหญ่ที่สุดตั้งแต่แรกแล้วก็กดดันเวลกินไปด้วยเลยพอตัดสินใจแบบนั้นแล้วโยกิก็ได้ตั้งท่าและเขาก็พูดว่าและโยกิก็พูดว่าเรื่องที่ว่าจะให้เป็นลูกน้องนะ ผมไม่ยอมลงให้คนที่อ่อนแอกว่าตนเองหรอกนะถ้าอยากให้ผมติดตามก็แสดงพลังให้ดูหน่อยพอตะโกนออกไปโยกิก็ได้เคลื่อนไหวทันทีได้เลิกพูดจาอ้อมค้อมและการแสดงก็ไม่มีประโยชน์ Ultimate Skill แมมมอนจะเปลี่ยนขนาดของความต้องการของตนเองให้กลายเป็นพลังยูกิมองว่ามันเกิดมาจากการที่ความโลภของตนเองทำให้พลังที่ช่วงชิงมาจากมาริอาเบลลืมตื่นขึ้นเพราะฉะนั้นยูกิจึงเชื่อมั่นโดยไม่กังขาว่าตนที่ได้รับพลังสายมหาบาปแมมมอนมานี่แหละที่แข็งแกร่งที่สุดและเลงฝั่งไหนดีเรื่องแบบนั้นก็ต้องเลือกลูดาร่าอยู่แล้ว ควบคุมลูดาร่าแล้วใช้เป็นตัวประกันสลับเวอร์กิน และฝ่าสถานการณ์อันตรายตรงนี้ไปได้ เหตุการณ์ก็น่าจะพลิกผันเข้าทางผมเชื่อมั่นตรงนี้นี่แหละที่เป็นแหล่งพลังงานของโยกิที่ผ่านมาก็สำเร็จมาโดยตลอดคราวนี้ก็ต้องชนะ และเดินหน้าอย่างใหญ่หลวงโยกิก็วิ่งออกไปโดยคิดแค่นั้นอีกไม่กี่ก้าวฝ่ามือก็จะเอื้อมไปถึงภายในช่วงเวลาที่สั้นยิ่งกว่าการกระพริบตามือของโยกิก็เอื้อมไปหาลูโรล่ามือขวาของเขาก็ได้ใช้สูบชีวิตหนึ่งในพลังของแมมมอนและประสานเข้ากับ anti skill พอทำแบบนี้ก็จะสามารถทะลวงม่านพลังของอีกฝ่ายได้ และทำการโจมตีอย่างรุนแรงได้นี่แหละคือวิธีการใช้งาน Steel Light ที่แท้จริง ไม่เหมือนกับตอนของดัมราด้า ยูกิก็ได้เข้าโจมตีอย่างรุนแรงโดยไม่ได้สนว่าอีกฝ่ายจะตายหรือไม่ ถ้าเกิดว่าลูลาล่าตายขึ้นมาก็แค่ทุ่มสมาธิกับเวลกินคนเดียวก็พอ มีศัตรูที่แข็งแกร่งสองคนจะทำให้หนีลำบาก แต่ถ้าเหลือแค่คนเดียวก็น่าจะพอทำอะไรได้บ้าง แล้วถ้าลูลาล่ารอดต่อไปก็เป็นข่าวออกโรงของมือซ้ายที่เป็นของจริง ผลของพลังที่มือซ้ายก็คือควบคุมจิตใจ โดยจะทำลายความรู้สึกของเป้าหมาย ทั้งยังเป็นพลังที่น่ากลัวซึ่งส่งผลกระทั่งความทรงจำด้วย เป็นพลังควบคุมที่อันตรายยิ่งกว่าละโมบของมาริอาเบลเสียอีก โยกิก็ตั้งใจจะหาทางรอดโดยใช้สองท่านี้ประสานกัน แต่ว่าความคิดนั่นก็ต้องพังทลายลงไม่มีชิ้นดี ในตอนนั้นเวลกินก็ได้เข้ามาขวางทางและพูดว่า ไม่มีทางแตะต้องลูลาล่าต่อหน้าข้าได้หรอกนะ เวลกินก็มาอยู่ตรงหน้าด้วยความเร็ว ที่กระทั่งโยกิซึ่งเสริมความเร็วความสามารถทางกายภาพถึงขีดสุดแล้วก็ยังมองตามไม่ทัน จากนั้นเธอก็ได้ปัดมือขวาของโยกิออกไปอย่างไม่ได้ยากเย็น โยกิก็ได้ตกตะลึงตกใจที่ฝ่ามือขวาของตนเองถูกป้องกันเอาไว้ได้เหมือนกัน แต่ที่ช็อกยิ่งไปกว่านั้นก็คือปริมาณพลังงานที่หลั่งไหลเข้ามาจากเวลกิน มันเป็นคลื่นพลังที่รุนแรงจนถึงขั้นทำให้โยกิกระอักเลือด แค่สวนกับพริบตา แกนเวทที่เกินขีดจำกัดก็กลืนกินเข้ามาในร่างกายของโยกิ โยกิรับรู้อันตรายในพริบตา เขาได้ดึงร่างกายเว้นระยะห่าง ถ้าเกิดตอบสนองช้าไปกว่านี้อีกนิด ถ้าเกิดว่าตัวเขาได้ตอบสนองช้าไปกว่านี้อีกสักนิด ร่างกายของโยกิก็คงจะแหลกโดยสมบูรณ์ไปแล้ว เวลกินก็ไม่ได้ทำอะไรเลยกลับกัน นอกจากจะปัดป้องมือของโยกิแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรอีก ทั้งอย่างนั้นการที่โยกิยังได้รับบาดเจ็บนั้น ถ้าจะให้พูดก็เพราะทำตนเอง เพราะใช้สตีลไลท์ช่วงชิงเอาพลังที่ตนเองควบคุมไม่อยู่เข้ามา ขณะที่สำลักเลือดและเช็ดเลือดออกจากตาและจมูกออก โยกิก็ได้ใช้ความคิด บ้าหน้าเหนือกว่าปริมาณสูงสุดที่เรารับไหวง่ายๆเลย ถ้าเป็นตัวเราตอนนี้ขีดจำกัดสามารถรับจิตวิญญาณระดับสูงได้เป็นโหลเลยนะ การที่เต็มภายในพริบตาเนี่ยตระกูลมังกร มันจะเกินสามัญสำนึกไปแล้ว โยกิก็ได้หลุดเสียงสะทมออกมา ด้วยความรู้สึกที่เหมือนกับว่ากำลังอดควรกับพระเจ้าเวลกินช่างน่าสะพรึงกลัว ทั้งที่ถูกช่วงชิงพลังไปขนาดนั้นก็ยังคงอยู่เฉยๆ ไม่มีท่าทีว่าจะเดือดร้อนอะไรเลย สรุปคือมันสื่อว่าเธอไม่จำเป็นต้องป้องกันการโจมตีของโยกิ แบบนี้ก็ไม่ไหวแน่ๆ โยกิก็ตระหนักว่าจริงไม่นึกเลยว่าพลังจะต่างกันแบบนี้ แบบนี้มันก็คงไม่เห็นเราอยู่ในสายตาหรอก มันต้องเป็นระดับเดียวกันกับกีอย่างไม่ต้องสงสัย พอรู้แบบนี้แล้วแม้จะสายไปแต่โยกิก็ได้รู้ถึงความเหลื่อมล้ำของโลกนี้ เพราะ Ultimate Skill ลืมตาตื่นขึ้นมาแล้วนี่แหละถึงได้เข้าใจความต่างนี่ดี ถึงขั้นสิ้นหวัง การบุกเข้าไปเองก็ถือว่าเป็นการฆ่าตัวตายชัดๆ ลองเป็นแบบนี้ ก็ได้แต่รอดูท่าทีของศัตรู และในตอนนั้นลูลาล่าก็พูดว่าเลิกทำอะไรไม่เข้าท่าเถอะเราอุตส่าห์ออกมาด้วยตนเอง จะตอบรับความปรารถนาที่อยากจะเห็นพลังของเราสักหน่อยก็ไม่เลวนะ พอพูดเช่นนั้นเวลกินก็ตอบว่า นิสัยไม่ดีเลยนะลูลาล่าได้แผลขึ้นมาคงไม่สนุกให้ข้าจัดการเองเถอะ พอดีเช่นนั้นลูลาล่าก็ตอบว่าเฮ้อเฮ้อแบบนั้นก็คงไม่ยอมหรอกจริงใช่ไหมล่ะนั่นเป็นคำท้าทายโดยทำเหมือนกับว่าจะแย่งความถนัดของตนไป โยกิเองก็เงียบเฉยอยู่ไม่ได้แล้วโยกิก็พูดว่าฮ่าฮ่าก็เข้าใจดีนี่ถ้ายอมรับความจริงผมก็คงแพ้ไปนานแล้วแต่เผอิญว่าผมเป็นพวกไม่ยอมตัดใจนั่นนะ อย่าคิดว่าจะยอมสิ้นลาภง่ายๆล่ะแม้จะรู้ตัวดีว่าแพ้แล้วผ่านแต่โยกิก็ยังคงประกาศออกไป ในเมื่อตอนนี้ก็รู้แล้วว่าทำยังไงก็เอาชนะเวลกินไม่ได้ สิ่งที่ควรปกป้องเอาไว้ก็คือศักดิ์ศรีของตนเองต่อให้ต้องตายก็จะขอทำตามใจตนเองจนถึงท้ายที่สุดโยกิก็มองลูลาล่าด้วยสายตาที่แฝงไปด้วยความมุ่งมั่นแบบนั้น เห็นดังนั้นแล้วลูลาล่าจึงได้หัวเราะชอบใจ อย่างที่คิดเราจะเป็นคู่มือให้แล้วกัน บอกไว้ก่อนเลยนะว่าเราถนัดการควบคุมถ้าทนได้ก็ถือว่าเจ้าชนะจะไปไหนก็เชิญเมื่อได้ฟังข้อเสนอที่ไม่ได้ขอนั่นโยกิก็ได้หลีตาลงคำพูดของลูลาล่าเอาจริงกำลังจะบอกว่าโยกิจะหนีไปไหนก็ได้อยู่จริงๆโยกิอ่านเจตนาของลูลาล่าไม่ออกแต่ความคิดของลูลาล่านั้นก็เรียบง่ายถ้าให้โยกิได้สั่งสมประสบการณ์ตรงนี้ก็น่าจะได้พลังที่กล้าแกร่งมาครองจากนั้นก็ค่อยเจรจาอีกครั้งและเอาตัวโยกิมาก็ได้ความสามารถของโยกิและของลูลาล่านั้นต่างกันดังนั้นโยกิจึงได้รู้สึกว่าลูลาล่าน่ารังเกียจพอมาถูกยามเข้าก็โกรธ และโยกิก็คิดในใจว่าถนัดการครอบงำผมก็เหมือนกันนั่นแหละจะเดิมพันทุกอย่างกับพลังนี่กับแมมมอน ลูลาล่าก็ได้มองโยกิอย่างนึกสนุก การประลองที่ล้างลาไปนานก็ทำให้หัวใจกระชุ่มกระชวยขึ้นมาถ้าเกิดโยกิทนต่อการควบคุมของตนได้ก็อาจจะกลายมาเป็นเราเลี้ยงลูกเสือลูกตะเข้ไปก็ได้แม้จะนึกไปถึงความเป็นไปได้ในข้อนั้นลูลาล่าก็ยังคงเลือกที่จะประลองถ้าโดนบุกขยี้ลงตรงนี้ก็เท่ากับว่าเส้นทางอำนาจของเรามันจบแค่นั้นนั่นแหละ ไม่ได้คิดสักนิดเลยว่าจะแพ้หากว่าโยกิแกล้งทำเป็นว่ายอมเชื่อฟังแค่นั้นก็ถือว่าสนุกแล้ว การเลี้ยงตัวหมากแบบนี้เอาไว้นี่แหละ จึงจะช่วยเพิ่มความมั่นใจให้ว่าตนคือผู้ปกครองที่ควบคุมโลกทั้งใบ เวลกินก็คบหากับลูลาล่ามานาน ถึงไม่ต้องบอกอะไรก็เข้าใจ ดังนั้นจึงได้รู้ว่าถ้าทานไปก็ไม่มีประโยชน์ และเวลกินจึงได้พูดว่า เข้าใจแล้ว งั้นถ้าเกิดว่าเจ้าแพ้ขึ้นมาก็จะล้างแค้นให้นะ ว่าแล้วเวลกินก็ได้ถอยออกไปก้าวหนึ่ง และลูลาล่าก็ตอบว่าไม่จำเป็นต้องห่วงหรอก ลูลาล่าก็ยิ้มอย่างอ่อนโยนพลางได้ก้าวออกไปยังข้างหน้าหนึ่งก้าว จากนั้นโยกิเองก็ได้ฝืนร่างกายที่ส่งเสียงประท้วงลุกขึ้นยืน และในตอนนั้นลูลาล่าก็ได้พูดว่าน่าสนใจดีนะพวกเจ้าเนี่ย เข้าใจเลยว่าทำไมกีถึงได้ยอมรับว่านายเป็นโจ๊กเกอร์ที่ทำเกมป่วน พอถึงเช่นนั้นโยกิก็พูดว่าทำไมถึงได้ โยกิก็ได้งงกับคำพูดของลูลาล่าและลูลาล่าก็ได้พูดต่อ สมาพันธ์ตัวตลกสายกลางหรือเปล่านะ เมื่อกี้ก็เพิ่งได้รับรายงานมาจากทัศยะ ตัวหัวหน้าก็ตกอยู่ในกำมือของพวกเราแล้ว และขอบอกไว้เลยว่าข้อมูลทั้งหมดของเจ้าเรารู้หมดแล้ว จงเข้าท้าทายโดยที่รู้เอาไว้แบบนั้นเถอะทัศยะก็ได้หมายถึงร้อยโทคอนโด ลูลาล่าได้ใช้วิธีบางอย่างติดต่อกับคอนโด และได้รับรายงานมาว่าณตอนนี้ได้ตัวคาการิมาแล้วอย่างนั้นสินะโยกิก็ได้เข้าใจและถอนหายใจ เลวร้ายชะมัดสรุปคือทั้งคุณสมบัติร่างกายแปลกประหลาดของโยกิหรือว่าตอนที่ต่อสู้กับกีคุยอะไรเอาไว้กันบ้างต่างก็ได้รั่วไหลไปหมดแล้วโยกิก็บอกกับเพื่อนพ้องที่เชื่อใจกันได้ไปว่า ultimate skill ของตนได้ตื่นขึ้นมาแล้วและดัมราด้าก็อาจจะช่วยเก็บเป็นความลับเอาไว้ให้ก็จริงแต่ถ้าลงเอยแบบนี้ก็เท่ากับไม่มีความหมายคาการีก็เป็นคนสนิทของโยกิแน่นอนว่าต้องกุมความลับร่วมกัน และโยกิก็คิดในใจว่าไม่ไหวไม่ไหวแย่เลยแฮะไพ่ในมือเราถูกเผยออกมาหมดแล้ว ในใจก็รู้ตัวว่าหมดท่าโยกิจึงได้ตกอยู่ในสภาพที่อยากจะโยนทุกอย่างทิ้งไป แต่ว่าศักดิ์ศรีกลับไม่ยอมให้หนีไปตรงนี้และที่สำคัญกว่านั้นโยกิก็คิดว่าคาการิก็ยังไม่ตายสินะตัวลูลาล่าเองก็ดูว่าจะเป็นผู้ใช้พลังสายควบคุมคนโดก็น่าจะใช้พลังแบบเดียวกันถ้าอย่างนั้น แทนที่จะหนีไป โยกิก็ได้วางแผนขึ้นในพริบตานั้นแม้จะเป็นแผนที่มีโอกาสสำเร็จต่ำมากแต่ก็ยังดีกว่าจะลุยเข้าไปทั้งที่ไม่มีแผนอะไรเลยและต่อมาโยกิก็ได้พูดว่าขอบคุณที่ใส่ใจแต่ว่านะ ทำวางท่าแบบนั้นจะตายเอานะ พอดีเช่นนั้นลูลาล่าก็ตอบว่าไม่ต้องห่วงเรามีนิสัยชอบแสดงพลังเหนือกว่าเวลาที่คู่ต่อสู้เอาจริงและเอาชนะให้ได้อย่างราบคาบนั่นนะดังนั้นเจ้าเองจงทุ่มพลังเต็มที่เพื่อที่จะไม่ได้มาเสียใจที่หลังเถอะทันทีที่พูดแบบนั้นลูลาล่าก็ได้ก้าวออกมายังข้างหน้าหนึ่งก้าวจากนั้นก็ได้ตั้งท่าประหลาดโดยที่ไม่ได้ถืออาวุธใดๆที่จริงแล้วลูลาล่าก็เป็นนักดาบหลักฐานก็คือดาบใหญ่ที่ห้อยเอวอยู่แต่ดูเหมือนว่าจะรับมือกับโยกิด้วยพลังควบคุมอย่างเดียวตามที่ตนเองได้ประกาศเอาไว้ ยูกิก็มองนิสัยของลูดาร่าออกแล้ว ด้วยนิสัย เถนตรงของผู้ปกครองก็น่าจะชอบการต่อสู้แบบปะทะกันตรงๆ เพราะฉะนั้นจึงได้อ่านทางง่าย และยูกิก็คิดในใจว่าตามตรงการเอาชนะนี่ไม่มีทางเป็นไปได้เด็ดขาด ถึงจะหาทางจัดการกับลูดาร่าขึ้นมาได้จริงๆ ก็ยังคงเหลือเวอร์กินอยู่อีก ในเมื่อหนีไปจากตรงนี้ไม่ได้ ที่เราทำได้ก็มีแค่ทำให้การควบคุมของลูดาร่าไร้ผลสินะ ไม่สิลูดาร่าก็มองออกกระทั่งเรื่องนี้แล้วซ้ำยังมั่นใจว่าจะควบคุมตัวเราได้ด้วย ถ้าอย่างนั้นที่เราพอจะทำได้ก็คือหลังจากที่คิดเช่นนั้นยูกิก็พูดว่าเข้ามาเลยลูดาร่ายูกิก็ได้เดิมพันทุกอย่างกับโอกาสอันน้อยนิด และลูดาร่าก็พูดว่าอำนาจจักรพรรดิเดกาเลียโดมิเนียนเถลิงราชราชันการเคลื่อนไหวของลูดาร่านั้นงดงามมากแค่พริบตาเดียวก็ย่นระยะห่างจากยูกิจนเหลือแค่ศูนย์จากนั้นก็ได้ใช้ การปกครองของราชาพลังของลูดาร่าที่ผู้คนมากมายล้วนติดตามมันคือแก่นแท้ของ Ultimate Skill มิคาเอลราชาแห่งความถูกต้องต่างจากเสี้ยวพลังที่มอบให้คนโดได้หยิบยืม พลานุภาพมันต่างกันจนเทียบไม่ติด Ultimate Skill มีระดับต่างกันยูกิก็เพิ่งจะลืมตาตื่นขึ้นมาได้ไม่นาน ย่อมไม่อาจขัดขืนพลังนี้ได้ลูโดล่าก็ยังคงยืนนิ่งและยูกิก็ได้ทรุดตัวลงไปณตรงนั้นผลแพ้ชนะชัดเจนแต่ผลลัพธ์ก็ยังไม่กระจ่างต่อมาเวลกินก็พูดว่าไม่ฆ่าจริงๆเหรอ ให้คนแบบนี้มาแกล้งทำเป็นติดตามเดี๋ยวก็โดนฆ่าตอนนอนเอานะ พอดีเช่นนั้นลูโดล่าก็ตอบว่าไม่เป็นไรแบบนั้นสิถึงจะฮะเลือหันก็แค่มองข้ามให้เป็นรางวัลที่ต่อต้านการควบคุมของเราได้ก็พอ เบื้องหลังของคำพูดนั้นความมั่นใจของลูดาร่าไม่มีสั่นคลอนเขาเชื่อมั่นในการควบคุมอันเป็นที่สุดของตนจนไม่ต้องสงสัยในชัยชนะ และต่อมาเวลกินก็พูดว่างั้นก็ช่างเถอะลูดาร่าซึ่งเป็นผู้ชนะก็ได้ยิ้มออกมาอย่างมาดมั่น จากนั้นก็ได้เบนสายตาไปยังดัมลาด้าที่ทำตัวเป็นอากาศอยู่มุมห้องและได้เอ่ยอย่างสนิทสนมว่าขอโทษนะดัมลาด้าตอนนี้ก็ยังให้เจ้ามาขวางไม่ได้ และดัมลาด้าก็ตอบว่าทั้งหมดก็ล้วนแล้วแต่พระองค์ปรารถนาทั้งสองคนก็ได้โต้ตอบกันแค่นั้นและลูล่าก็พูดอีกว่าไว้คนผู้นั้นตื่นขึ้นมาเมื่อไรเจ้าก็ดูแลด้วยแล้วกัน และดัมลาด้าก็ตอบว่าพะยะค่ะคงจะพอใจกับคำตอบแล้วลูล่าจึงได้ออกไปโดยมีเวลกินติดตามการกำจัดเสี้ยนหนามเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นในเมื่อจักรพรรดิเริ่มเคลื่อนไหวก็ได้เวลาเปลี่ยนยุคสมัยเมืองหลวงไม่อาจหลีกหนีขึ้นปะทะได้อีกต่อไปณวันนั้นแม้จะเป็นยามกลางดึกแต่ท้องฟ้าก็กลับย้อมไปด้วยสีแดงเม็ดฝนสีชาติได้พางพรมลงมาก็จบไปแล้วครับสำหรับบทที่3หรือไว้พบกันใหม่บทหน้านะครับ